เรื่องเลยละกัน
โอเค
เอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันลูก
ได้ครับ
ที่มันมีประกาศออกมา
อ๋อ
ว่าแบบมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวเป็นยังไงอะ
ใช่ครับผมก็ เกิดเรื่องจากเอ่อ ต้องเรียกว่า Twitter หรือ X ดีครับ X แล้วกันครับผม X X Account หนึ่งนะครับผมเกิดมีเกิดมีการพาดพิงหรือว่ากล่าวกล่าวถึงเราในทางที่ เอ่อมันไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ครับผมทางบริษัทหรือว่าทางผู้จัดการผมเนี่ยก็เลยจัดการดำเนินการเรื่องนี้ให้ให้ให้เหมือนกับเป็นตัวอย่าง ให้แก่คนอื่นๆแล้วกันครับผมว่าไม่ควรทำแบบนี้อะไรประมาณนี้
ตอนที่เรารับรู้เรื่อง รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงเหรอครับเอาจริงๆผมก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะเพราะว่าเราก็เข้าใจแหละครับเพราะว่า อันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความรักของแฟนคลับที่เขามีให้ตัวศิลปินในในมุมของเขานะผมซึ่งเราก็เข้าใจว่านี่ก็เป็นความรักที่เขารู้สึกรักเขาเลยออกออกมาพูดแบบนั้นเราก็ไม่อยากจะ ไปพาดพิงอะไรเขาเยอะแล้วกันครับผมก็นั่นแล้วเราก็เข้าใจในในมุมมองของเขาเหมือนกันครับ
อ่า แต่ว่าคือทางบริษัทก็เห็นว่ามันต้องมีมาตรการ
ใช่ครับผมเรารู้สึกว่าเราเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาค่อนข้างจะหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมเราก็พยายามใจดีพยายามใจดีกับคนเหล่านั้นหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็เลยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเพื่อเป็นเหมือนกับเป็น case study ให้กับทุกๆคนดูว่าเออการที่ทำแบบเนี้ยมัน มันแสดงออกถึงความรักก็จริงแต่ว่ามันเป็นการแสดงถึงออกถึงความรักที่มันไม่ค่อยถูกวิธีสักเท่าไหร่ครับผม
หลังจากประกาศออกไปแล้วมันมี feedback อะไรกลับมาบ้างไหมครับ
มีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาไหม สำหรับตัวบุคคลคนนั้นเหรอครับเขาก็น่าจะรู้สึกรู้สึกสำนึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราก็เอาจริงๆก็ให้ทางบริษัทเป็นคนจัดการแหละครับผมเขาก็มีการประนีประนอมอะไรกันแบบ เหมือนกับเราก็พยายามช่วยเขาสุดๆแล้วแหละครับผมแต่ว่า มันก็ต้องมีบทลงโทษเพื่อให้เขารู้สึกว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วคือเราไม่ได้แบบ คือเราเราไม่ได้ทำเพราะเราโกรธแต่คือทำแค่
เราไม่ได้
อ๋อ ไม่ครับคือ เราแค่อยากจะทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆดูแค่นั้นเองว่าการที่แบบมาทำอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและมันไม่สมควรจะมีใครได้รับข้อความแบบนี้เสียด้วยซ้ำด้วยครับผม
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเป็นห่วงศิลปินเนาะในฐานะแบบสิทธิการเป็นศิลปินของเรา
อ๋อครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราพร้อมจะรับทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบจากใครก็ตาม
ใช่ ใช่ครับผมเอาจริงๆก็ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบว่าด้วยหน้าที่หรือว่าอาชีพการงานของเราเนี่ยเราก็ต้องมอบพลังบวกให้แก่คนอื่นเนาะแล้วการที่แบบเราต้องกลับไปเจอพลังลบๆๆเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยการที่แบบเราแล้วหลังจากนั้นเราต้องมาเจอพี่ๆแฟนคลับของเราเนี่ยการว่า พลังบวกตรงนั้นน่ะเรามันอาจจะหายไปแต่ก็อยากจะจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเข้าใจในจุดนี้ด้วยว่าเราก็ต้องแบบใช้พลังบวกในการเจอ
แปลแปลว่าจริงๆมันก็
งั้นงั้นแสดง
พี่
มีความว่ามันมันก็เออบั่นทอนเรา ไอ้ข้อความแบบ
โอ้ก็ ก็บั่นทอนนะครับผมเพราะว่าคำมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงครับผมซึ่ง ซึ่งตัวเองเรายังไม่เข้าใจเลยว่า <laughs> เราไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือว่าเกลียดมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็เข้าใจอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาก็รักศิลปินของเขามากเราก็เข้าใจในจุดนั้นนั่นแหละครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนทราบไว้ว่าการแสดงหรือว่าการรักแบบนี้มันเป็นการรักที่ไม่ถูกวิธีนะครับ
มาตรการต่อไปคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
มาตรการต่อไปหลังจาก
มาตรการต่อไปก็ถ้ามีเคสแบบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมครับผมก็อาจจะ ต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วแหละครับผมเพราะนี่เราก็ประนีประนอมแล้วก็แบบอารมณ์อร่วยสุดๆแล้วเราก็แค่อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราอะเอาจริงนะแต่ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้อีกก็อาจจะต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
อ่า อย่างแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างพอแบบว่าเออเราออกมา react แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่แฟนคลับส่วนใหญ่เขาเป็นห่วงครับ
แฟนๆเรา
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นห่วงเรามากกว่าเขาจะเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของเราอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับผมว่าเราจะต้องมามอบพลังบวกให้พี่ๆแฟนคลับพี่ๆเขาก็เป็นห่วงว่า สภาพจิตใจของเราจะเป็นยังไงหรือว่าเราจะรู้สึกโอเคไหมเสียใจมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ
แปลว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือว่ากลัฟบอกว่าเอ้ยข้อความแบบเนี้ยแบบข้อความลบๆที่แปลว่าเราก็มีได้เห็นได้อ่าน
เห็นครับเอาจริงๆเห็นเห็นเกือบหมดเลยแหละครับผมเพราะว่าเพราะว่า
ตอบกับเราเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวของแฟนคลับเรานะครับว่าในทวิตเอ้ยใน X เนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาเป็นยังไงกันบ้างเขาแบบเออพูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าบางทีเราจะเข้าไปดูแฟนคลับเราเราทวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเลื่อนไปเราก็จะไปเจอข้อความที่มันค่อนข้างจะแย่
อ่า
ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับ
เจอบ่อยขนาดไหนอะครับข้อความแย่ๆที่เข้ามา
ก็เกือบทุกวัน <laughs> ใช่ครับผมว่าเราเลื่อนไปก็เจอเกือบทุกวันแล้วครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผมก็รู้สึกเข้าใจพวกเขานั่นแหละครับ
เจอทุกวัน
กับค่ะอย่างอย่างคำพูดที่มันทำให้เราบั่นทอนใจอย่างมันเป็นคำที่แบบรุนแรงมากพอจะยกตัวอย่างสักนิดนึงได้ไหมว่าคำเนี้ยที่แบบ
อื
ที่เราเจอบ่อยแบบ
มไม่ดีกว่าครับเพราะว่ามันมันมัน แอบแรงแอบแรงครับผม
แต่ แต่คำแย่ๆมันก็บั่นทอนจิตใจเราเลยนะครับนะ
ใช่ครับผมเอาจริงๆมันไม่ต้องเป็นคำแรงครับเป็นคำแย่ที่ไม่แรงแค่นั้นมันก็เป็นการบั่นทอนจิตใจแล้วครับผมผมรู้สึกว่าการที่แบบเราจะ ทวิตหรือว่าจะพูดอะไรลงในโซเชียลเนี่ยผมว่าอยากให้ทุกคนพูดเป็นแนวพลังบวกให้กันมากกว่าครับผมผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ทำให้สังคมโซเชียลเนี่ยรู้สึกน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย
น้องกัฟแบบบางคนเขาเหมือนแบบโดนมาเยอะจนปิดโซเชียลไปเลยก็มีเราเคยคิดไหมอะไร
ไม่เคยครับ
ยังต้องใช้
เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับเราต้องใช้แล้วแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าโซเชียลเนี่ยเป็นช่องทางที่ให้พี่ๆแฟนคลับที่เขารู้สึกรักหรือติดตามเราเนี่ยมาติดตามเราผ่านช่องช่องทางโซเชียลถ้าเกิดเราปิดไปคนที่รักเราหรือว่าอยากจะติดตามเราจริงๆเงี้ยครับผมเขาก็ไม่มีช่องทางติดต่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะ keep พี่ๆแฟนคลับที่รู้สึกรักเราจริงๆเอาไว้ด้วย
อะไรที่ทำให้เราผ่านไอ้แบบข้อความเหล่านี้มาได้
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนช่างช่างมันบ่อยมั้งครับ
เวลาเห็น
ช่างมัน
ใช่ครับ
ปล่อยไปอ่า
ผมเป็นคนที่แบบเจอเรื่องแย่ๆหรืออะไรผมก็จะแบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากการผลการการกระทำของเราหรือว่าเป็นเรื่องที่เราแย่จริงๆเนี่ยครับผมเราก็จะส่วนใหญ่ก็เลื่อนผ่านแล้วช่างมัน
อ่า
ไม่ได้สนใจแต่ว่าพอเจอบ่อยๆบ่อยๆแล้วมาเรื่อยๆเราก็เลย
เราช่างไม่ไหว
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วเราเลยรู้สึกอยากจะจัดการให้เป็น
สักหน่อย เออ
case study ด้วยครับ
มันส่งผลต่อจิตใจเราถึงระดับไหนคะกับข้อความที่มันที่ถูกส่งให้เราทุกวันทุกวันทุกวัน
เอาจริงๆก็ไม่ได้ส่งผลเยอะหรอกครับแต่แค่มันมันเห็นแล้วมันจุกจิกอะครับ
อ่า
<laughs> มันแบบมันแบบเลื่อนไปเดี๋ยวก็เจอนิดนึงเอ๊ะเจออีกนิดนึงเจออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะรวมๆมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อีกแล้ว
<laughs> อะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยต้องจัดการครับผม
ไม่ไม่ถึงกับขั้นหรือว่าต้องดิ่งหรือดิ่งหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ดิ่งครับไม่ดิ่งแน่นอนครับผมผมเป็นคนมองโลกแง่บวกครับ
แต่เมื่อกี้เออเมื่อกี้อ่ะตอนที่เมื่อกี้ที่พูดคือแบบว่าเราก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าเราเข้าใจเขาว่าเออโอเค
บวก
ใช่
อ๋อสิ่งที่เขาโพสต์แบบนั้นเขา
ใช่เขาอาจจะเครียดทำงานอะไรมาหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนโดนโดนหัวหน้าบ่นโดนหัวหน้าด่ามาแต่ว่าที่ห้องอาจจะไม่มีอะไรให้ระบายก็เลยมาระบายในนี้แล้วเห็นว่าเออเลื่อนผ่านเจอเราพอดีเอ้ยด่าไอ้นี่ละกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เอาเราก็เราเข้าใจเราหวังดีเหมือนกันนะครับ
ก็ก็เข้าใจ ก็เข้าใจเข้าใจ
มองบวกไปเลย
ใช่มองบวกไปเลยครับผมเพราะยิ่งยิ่งมองลบผมว่ามันก็ยิ่งแย่ครับมันก็มันก็ยิ่งลบไปไปไปกันใหญ่เรารู้สึกว่าเขาลบมาเราบวกไปมันก็กลายเป็นศูนย์ตรงกลางน่าจะดีกว่า
เออ เออ เออแต่ แต่สำหรับกลัฟไม่ได้มองว่าเคสนี้เป็นจะเป็นเคสสุดท้ายถ้าถ้าเกิดขึ้นอีกเราก็
เออใช่
ถ้ามีอีกก็
จัดการอีก
รอติดตามนะครับ
จริงจริงแล้วตอนช่วงนี้มันมีกี่เคสที่เราดูดูไว้ว่าเอ๊ะมันแรงเหลือเกินอะไรเงี้ย
เออ มีไหมมี
ก็มีนะครับเอาจริงๆก็ยังมีมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราเราขอติดตามเขาไปแบบเงียบๆก่อนครับเป็น เอฟ ซี เงียบๆไปก่อนแล้วกันครับผม
เก็บสถิติเก็บสถิติ
อะไรนะครับ เก็บสถิติไว้ก่อนครับ
อ๋อ แปลว่าจริงๆคือมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาว่าเราครั้งเดียวแล้วเราจัดการแต่หมายถึงว่าอ๋อเราก็เออ
ก็ เออ บอยบอย
ใช่ครับผมคือ
เออคือแบบอ๋อไม่จบนะอะไรเงี้ย
คือมันมันหลายทีด้วยแหละครับผม
โอเค
คือมันหลายทีด้วยแหละครับผมมันเลยแบบเออต้องต้องสักทีแหละวะ
อ่า
ต้องสักทีแหละ
คนคนเดิมหลายรอบ
อ่ะ
ใช่ด้วยครับผม
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ก็โอเคแล้วนะครับผม
อืม
โอเค
อ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
แล้วขออ่ะเรื่องงานนิดนึง
ขอขอขอเรื่องงานนิดนึง
อ่าได้จ้ะ
โอเคได้ครับ
ไปจีนมาเปิดตลาดที่จีนอ่ะไปครั้งแรกเป็นยังไงคะ
อะไรนะครับเปิด
ไปจีนมาอ่ะไปหาแฟนๆจีนครั้งแรก
อ๋อไปจีนมา ครับผมใช่ครับก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็คือน่ารักแล้วก็ happy ให้การตอบรับตอนที่เราไปถึงที่ประเทศเขาแบบดีมากครับผมเราก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับพี่ๆเขาครับ
เห็นนี้
เห็นวันนี้ก็เพิ่งประกาศอีกที่หนึ่งใช่ปะคะอินโด
เออประกาศจาการ์ตา
อ๋อใช่ครับผมเพิ่งจะประกาศไปเมื่อช่วงบ่ายบ่ายหรือเช้าเที่ยงนั่นแหละครับผม
วันนี้วันนี้วันนี้
ไปไปวันนี้วันนี้ประกาศวันนี้
อ่าวันนี้เพิ่งประกาศไปวันนี้ครับผมว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปที่จาการ์ตานะครับหรือว่าอินโดนีเซียนะครับผมก็แฟนๆชาวอินโดนีเซียนะครับผมรอได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม
วันนี้ เป็นยังไงบ้างพอแบบไปหาแฟนๆ หลาย ๆ ประเทศ
ดีใจนะครับผมเพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดด้วยอย่างพี่ๆแฟนคลับ inter fan หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะบินมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีโอกาสกันเราก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมเขาถึงที่กันเลยแล้วกันครับผมดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนครับ
ซึ่งแฟนแฟนแต่ละประเทศเป็นยังไงอะคะถึงว่าแบบว่าเออ
ก็ต่างกันครับผมก็ก็จะมีสไตล์แต่ละประเทศที่ต่างกันไปครับผมอย่างทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่ๆเขาจะเป็นแนวแบบเออนิ่งๆหน่อยแต่ว่าแบบจะจะจะส่งเสียงในช่วงที่เขาส่งเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่อย่างทางพี่ๆแฟนคลับชาวจีนเนี้ยครับผมเขาก็จะเป็นแบบ crazy นิดนึงแบบ
พลัง energy เยอะเลย
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช่ energy ล้น energy ล้นกันกันมากๆแล้วผมแต่ละแต่ละประเทศก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป
มีคนบอกว่าแม่แม่จีนตามมาด้วยนะงานนี้เพียบ
ใช่ครับผมบางบางคนแบบผมเห็นเห็นหน้าจริงๆเขาตามไปตั้งแต่
เห็นเห็นยัง ไปหลายที่
เมื่อวานซืนแล้วเมื่อวานซืนผมก็มีอีเวนต์ที่หนึ่งงานแล้วก็มองไปข้างล่างก็เห็นอ้าวเหมือนเคยเจอกันที่ชิงเต่าแล้วหรือเปล่าอะไรครับใช่ใช่ครับ
ก็แปลว่าจำแฟนๆเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คือพลังเนาะ
ใช่ครับผมน่ารักมากน่ารักกันมากๆครับ
อ่ะเราเรามองยังไงกับตลาดแฟนคลับแบบจีนนะเพราะมีคนบอกว่าถ้าตีได้อะหมายถึงว่าถ้าตีตลาดได้ตลาดใหญ่มากเลยเนาะแบบ
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะตีตลาดอะไรหรอกครับเราแค่เราแค่ไปหาไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมเรียกเรียกว่าไปเยี่ยมละกันครับผมไปไปให้โอกเขาเรียกอะไร
ไปเจอกัน
ไปเจอไปหาโอกาสเจอพี่ๆเขากันครับผมเพราะว่าเราไม่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสเจอพี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเออไปเยี่ยมเขาหน่อยละกันไปหาไปให้กำลังใจกันไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนใหญ่ผลงานที่ไปดังที่นู่นก็น่าจะซีรีส์แหละ
ใช่ครับผม
เพลงด้วยไหม
เพลงเพลงส่วนใหญ่เพลงผมว่าน่าจะญี่ปุ่นมากกว่า <laughs> คิดว่าครับ
ถ้าถ้าอันนี้อาจจะแบบญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ